โรงเรียนเนกขัมวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ได้รับประกาศจัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนคือ พระครูไพศาลพัฒนาภรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดเนกขัมมาราม โดยเปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โรงเรียนตั้งอยู่ที่เลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี โดยมีนางสุทธิสาสุธาบูรณ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวชวิกาทีเจริญ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูจำนวน สิบสอง คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนเนกขัมวิทยา สร้างโอกาสทางการศึกษา นักเรียนมีคุณภาพและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานความเป็นไทย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญโรงเรียน ปลูกฝังคุณธรรม เสริมนำพลานามัย ใฝ่ใจวิชาการ คติพจน์โรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน สีแสดขาว โรงเรียนเนกขัมวิทยาเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนภาษาต่างประเทศสองภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษและภาษาจีน โรงเรียนเนกขัมวิทยามีหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมีสองแผนการเรียนได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และแผนการเรียนทั่วไป โดยเน้นความสามารถด้านภาษาและทักษะอาชีพ โรงเรียนมีการสนับสนุนส่งเสริมผู้เรียนหลากหลายด้าน มีการส่งเสริมการฝึกทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน ผ่านหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น โดยร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรี เช่น วิชาอาหารว่างยอดนิยม วิชางานเชื่อมไฟฟ้าเบื้องต้น วิชาจับจีบและผูกผ้า วิชางานประดิษฐ์จากคริสตัลลูกปัดและหิน วิชางานควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยสมองกลฝังตัว วิชากีตาร์โฟล์ก วิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปสร้างภาพเคลื่อนไหว Animations โรงเรียนมีการนำผู้เรียนไปเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ณ แหล่งเรียนรู้ต่างๆภายนอกโรงเรียน โดยคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนเนกขัมวิทยา เกิดจากการเพิ่มพูนองค์ความรู้ พัฒนาทักษะ ปฏิบัติ และปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่เสมอ เพื่อมุ่งสู่จุดหมาย เก่ง ดี มีสุข จากความมุ่งมั่นทุ่มเท ทำให้โรงเรียนเนกขัมวิทยาได้รับรางวัลต่างๆ ได้แก่ นักเรียนเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ สิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงงานวันพระสร้างจิตอาสาพบภูมิปัญญา ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศจากสพท ได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาต้นแบบในการพัฒนาโครงการ ที เอฟ อี Team for Education เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดราชบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเกณฑ์ในระดับดี ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยมอันดับที่สอง ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับคุณภาพดีเยี่ยม เป็นโรงเรียนต้นแบบ ด้านพาน้องกลับมาเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับคุณภาพดีเยี่ยม เป็นโรงเรียนต้นแบบด้านยกระดับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศประเภททีมหญิง และได้เป็นตัวแทนการแข่งขันระดับภาค การแข่งขันกีฬาวูดบอล กีฬานักเรียนประจำจังหวัดและอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทบุคคลหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี การแข่งขันวูดบอลโอเพ่นครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบเก้า ปี ที่โรงเรียนเนกขัมวิทยายังคงยึดมั่น สร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพ มุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป